ก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานก็คือเพื่อให้ นักศึกษาชั้นปีที่4อะค่ะของหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วก็หลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์หลักสูตรภาษาอังกฤษเนี่ยได้ นำเสนอผลงานที่ตัวเองได้พัฒนามา แล้วก็ได้สื่อสารแล้วก็แสดงศักยภาพให้กับผู้ชมงานเห็นในวันนี้
ทำให้เขาเห็นนะว่าพวกคุณทำได้ทำให้เขาเห็นนะว่างานของคุณเป็นงานที่มีคุณค่านะครับนำไปสู่จุดประกายต่างๆ ให้กับสังคมดิจิทัลของเรา
ปกติอะค่ะ HR ของบริษัททุกๆ บริษัทเชื่อว่าเราจะเป็นการไปตั้งบูธแบบ job fair นะคะ เพื่อให้รอนักศึกษาเนี่ยเข้ามา ฉะนั้นเวลานักศึกษาที่เข้ามาเนี่ยมันจะมีหลากหลายมากเลย แต่พอกลับกันวันนี้เป็นนักศึกษาได้present ของงานตัวเองอะค่ะหนึ่งคือผู้ประกอบการสามารถเลือกใน โปรแกรมหรือรูปแบบต่างๆ ที่เราสนใจได้อะนะคะ รวมถึงพอเวลาเราถามคำถามอะไรไปเนี่ยเราจะเห็นความสามารถของเด็กๆ ในการต่อยอด น้องๆ บางคนเนี่ยถึงกับ present ในเรื่องของ future work มันทำให้ HR อย่างเราเนี่ยเห็นความสามารถของเด็กๆอะเพื่อที่จะแบบน่าทาบทามไป get relationship กันไปอะนะคะ
เราได้เห็นในส่วนของความคิดสร้างสรรค์นะครับ นวัตกรรมใหม่ๆ ในเรื่องของเทคโนโลยี การทำแอปพลิเคชัน เว็บแอปพลิเคชัน หรือ mobile application นะครับ ในมุมมองของตัวผมเองเนี่ยนอกเหนือจากตัวทางด้านนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ น้องๆเนี่ยก็จะมีความรู้ในเรื่องของธุรกิจด้วยนะครับ ที่เขาเอานำมาประยุกต์นะครับ ออกมาเป็นตัว digital platform business นะครับนำเสนอให้กับอาจารย์แล้วก็ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมในงานในวันนี้นะครับ ก็จะมีนักศึกษานะครับที่เรารู้สึกว่าสนใจและสอดคล้องกับตัวธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ
ในแต่ละโปรเจกต์เนาะก่อนที่จะทำไหมคะน้องๆเขามีการวางเป้าหมายหรือว่า goal ยังไงบ้าง เพื่อจะเอาไปแก้ปัญหาในจุดไหนอะค่ะ แล้วก็tech stack ที่เขาใช้รวมไปถึงวิธีการคิดวิธีการ manage โปรเจกต์ต่างๆ จนมาถึง ความสำเร็จในโปรเจกต์นั้นๆนะคะเขามีวิธีการวางแผนยังไง ซึ่งตรงนี้คิดว่ามีความน่าสนใจมากๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะ relate กับการทำงานของที่Bluebik อะค่ะ
กิจกรรมวันนี้ค่อนข้าง เซอร์ไพรส์นะครับกับกิจกรรมแล้วก็ผลงานของเด็กๆทุกคน รู้สึกว่า เขาไม่ได้ใช้เฉพาะ skill ที่เขาเรียนมาในการที่จะมาทำโปรเจกต์ ถือว่าเป็นเด็กที่เกือบทุกกลุ่มครับพวกผมแล้วก็บริษัทค่อนข้างชื่นชม กับกิจกรรมนี้ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่เสริมสร้าง แล้วก็สามารถพัฒนาเด็กให้มีทักษะในการ present ซึ่งเป็น skill ที่ ค่อนข้างสำคัญสำหรับเด็กในอนาคตด้วย ไม่ใช่แค่ hard skill อย่างเดียวนะครับ
ผู้ประกอบการเวลาที่เข้ามาเนี่ยได้เห็นหลาย ๆ โปรเจกต์หลาย ๆ ไอเดียเนี่ยเราสามารถที่จะเอามามองประยุกต์ใช้ในอนาคตได้ แล้วก็รวมไปถึงน้อง ๆ ที่มีโอกาสเข้ามานำเสนอเนี่ยเขาก็จะได้แสดงศักยภาพนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่ผู้ประกอบการกับน้อง ๆ เนี่ยจะได้มา match เจอกัน
ก็บรรยากาศนะคะคือมากเลยแล้วก็มีผลงานน้องๆนะคะ ที่แบบดูน่าสนใจหลายโปรเจกต์มากๆนะคะแล้วก็น้องๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งในเรื่องเทคนิคแล้วก็ไอเดีย business นี่มาเต็มเลยค่ะ คือแบบดีมากๆเลยค่ะ
เป็นกิจกรรมดีๆ อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เราจะได้เห็นศักยภาพของนักศึกษานะคะที่เรียกได้ว่ามี ความรู้นะคะมีทักษะในเรื่องของเทคโนโลยี
รู้สึกดีใจมากที่มาเห็นน้องๆเนี่ยมีผลงานก่อนจะจบกัน คิดว่ามันมีประโยชน์มากเพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาดูแล้วก็ โปรเจกต์ของน้องที่น่าสนใจเนี่ยมากมาย แล้วก็ที่สำคัญมีการโหวตให้คะแนนด้วยแสดงว่าชอบจริงๆโปรเจกต์ของใคร แล้วก็ดูว่าที่เนี่ยน้องอ่ะมีฝีมือขนาดไหน แล้วเหมาะกับ ตลาดของผู้ประกอบการมากน้อยเพียงใดนะ
เราเห็นถึงความหลากหลายเนาะของโปรเจกต์ที่มาในรอบนี้ แล้วเราก็เห็นถึงการคิดที่ค่อนข้างลึก แล้วก็เยอะของแต่ละโปรเจกต์ที่ไม่ใช่แค่ทำโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งแต่ว่าคิดถึงการใช้งานของผู้ใช้งานมาแล้วด้วย
ใช่ ใช่แล้วมากกว่านั้นคือ stack แต่ละอันนี้แบบโห
โอ้โห
ใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็เทคนิคแต่ละอันที่น้องใช้เนี่ยค่อนข้างแบบดีมากเลย
ในมุมของผู้ประกอบการค่ะ ก็ต้องบอกว่าเราดีใจที่มีงานแบบนี้ค่ะ ให้เราได้เห็นศักยภาพเนาะแล้วก็ได้เห็นเทคโนโลยีที่น้องๆได้ใช้ ก็ต่อยอดไปถึงการทำงานต่อในอนาคตด้วยค่ะ
อยากให้ คนบุคคลข้างนอกเนี่ยหรือพี่ๆที่เคยจบไปแล้วเนี่ยกลับมาลองช่วยดูช่วยคอมเมนต์หรือมาแนะนำน้องๆด้วย
ใช
เพราะว่ายัง่ ไงสุดท้ายแล้วแวดวงวงการไอทีเนี่ยก็จะเจอกันอยู่ดีนั่นแหละก็คิดว่ามันเป็นข้อดีที่เราได้มากลับมาเจอกันที่ SIT
ผลตอบรับในวันนี้เนี่ยก็ถือว่า เป็นไปตามตั้งใจ เพราะว่ามีผู้เข้าชมงานนะคะ หลากหลายแล้วก็มากันให้ความสนใจกันมากมายนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะ แล้วก็เด็กๆก็ได้นำเสนอผลงานกันอย่างเต็มที่นะคะ ว่าสิ่งที่เขาได้เรียนรู้มาในหลักสูตรเขาสามารถเอามาพัฒนางานได้จริง ๆ แล้วก็แสดงศักยภาพให้บุคคลภายนอกได้เห็นนะคะ
Empowering Boundless Digital Transformation สร้างศักยภาพสู่ยุคดิจิทัลอย่างไร้ขีดจำกัด คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี